ก้ามปูใบก้ามปูจะเยอะมากนะครับ ก็ของเราก็จะเก็บใบก้ามปูไว้ใช้เป็นปุ๋ยด้วยนะครับ หน้าแล้งเราก็จะเอามารวมกันเป็นปุ๋ยแบบนี้ อันนี้ก็สะสมไว้นะครับ ถ้าจะใช้ก็ มาขุดเอามาโกยเอานะครับ เป็นที่เก็บใบก้ามปูนะครับ นี่ก็จะเป็นใบก้ามปูนะครับ ที่สะสมไว้ ก็จะเก็บช่วงที่ หน้าแล้งนะครับ ที่ใบเขาตกลงมา